ตอนนี้เราแบ่งกลุ่มเป็น สี่ กลุ่มนะคะ คือจริงๆแล้วเนี่ยในแต่ละเดือนที่ผอ.บอกว่าวันที่หนึ่งเราจะจัดแบบนี้ทุกเดือนเนาะ ซึ่งในแต่ละเดือนเนี่ยค่ะ เดี๋ยวต่อไปเราจะมีแบ่งเป็นกลุ่มอุตสาหกรรมนะคะ เช่น ต้นเดือนหน้าจะเป็นอุตสาหกรรมเกี่ยวกับเรื่องอาหารนะคะ แล้วก็เดือนถัดไปจะเป็น biomedical ถ้าเกิดมีเพื่อนที่ทำโครงการเกี่ยวกับลักษณะนั้นนะคะ ก็สมัครเข้ามาเหมือนที่เราสมัครเนี่ยค่ะ แต่ว่าอาจจะต้องมีโครงการในใจนิดนึงว่าเราจะทำธุรกิจนวัตกรรมอะไรนะคะ ที่จะขอทุนนะคะ จะได้เข้ามาอยู่ในคลาสแบบนี้ แล้วก็ช่วยไกด์กันไปว่าควรจะขอทุนยังไงนะคะ โอเค พร้อมนะคะ งั้นส่งไมค์ให้ผู้จัดการโครงการต่อเลยนะคะเอาเชิญคุณสุรอัตค่ะ ตบมือหน่อย ตบมือหน่อย
ขอบคุณครับ ก็ช่วงบ่าย session นี้ประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับ ก็คือเราก็คงมานั่งเรียนรู้เรื่องของการเขียนโครงการนวัตกรรมกันนะครับ ว่าจะเขียนโครงการยังไงให้ถูกใจแล้วก็โดนใจแล้วก็ได้เอาตรงๆนะครับได้เงินเยอะที่สุดแล้วกันนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วผมผมดีใจนะ อันนี้เป็นเป็นคอร์สแรกนะครับของของที่จะตั้งสำนักงานมาเลยนะ ที่มันสอนผู้ประกอบการเขียนโครงการจับมือเขียนเพื่อเอาเข้าบอร์ดเลย เพราะปกติเนี่ยนะครับเราก็จะให้ดาวน์โหลดดาวน์โหลดตัว proposal ด้วยนั่งเขียนกันเองนะครับ แล้วก็จะมีผู้เอ่อผู้ประสานงานโครงการหรือผู้จัดการโครงการมาช่วยอีกทีทีหลัง ซึ่งอันเนี้ยมันยากมากนะครับ เพราะว่าทุกคนก็ไม่รู้ว่าวิธีการเขียนเขียนยังไง แต่วันนี้เป็นวันแรกเลยนะครับ ที่เอ่อมีการมานั่งเขียนกันสอนเขียนกัน แล้วก็เขียนเสร็จปุ๊บเดือนหน้าเอาเข้าบอร์ดได้ตังค์เลยนะครับ จริงไหมใช่ครับเอาถ้าพร้อมนะถ้าพร้อมครับถ้าพร้อม ซึ่งวันนี้น้องๆที่ยืนอยู่เนี่ยก็คือเป็นผู้จัดการโครงการทั้งหมดนะครับ แล้วเป็นผู้ผู้ผู้สั่งงานโครงการทั้งหมดที่พอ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 ผมพูดเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยน้องๆพวกนี้เนี่ยเขาก็จะเดินกลับไป ไม่ใช่ เขาก็จะมาช่วยช่วยทุกคนนะครับ ในการที่จะมานั่งเขียนโครงการด้วยนะครับ โอเค ในส่วนแรกของผมเนี่ยนะครับเอ่อผมจะพูดแค่round up ท่านเองครับว่าเอ่อตอนนี้ก่อนที่คุณจะมานั่งเขียนโครงการนวัตกรรมเนี่ยคุณต้องมีการวิเคราะห์อะไรบ้าง ในการที่ว่าเฮ้ยโครงการของคุณเนี่ยมันตรง concept แล้วมันเป็นนวัตกรรมหรือเปล่า เหมือนที่อาจารย์ตอนเช้าพูดนะเป็น concept ครับ แต่ถ้าเราเรามาลองลง detail ดูว่าเอ้ยลองลองมาลงมันจะมี tools บางตัวที่จะมีการวิเคราะห์ว่าเฮ้ยของคุณเนี่ยมันมีความเป็นนวัตกรรมไหมสองมีตลาดไหมสามคือมันมีความเป็นไปได้อะไรต่างๆนานาไหมนะครับ ซึ่งจากสไลด์เนี่ยผมว่าทุกคนคงน่าจะตอนนี้มันคงดังมากเรื่อง Canvas Model ใช่ไหมครับ แต่เราไม่ได้สอน Canvas ครับ อันนี้ให้ดูเฉยๆว่ามันมันเป็นโมเดลตัวหนึ่งที่มานั่งวิเคราะห์หรือมานั่งทำ business model ว่าเอ้ยมันมันมีโอกาสไหมมันสามารถที่จะทำอะไรได้ไหมนะครับ แต่ทางสำนักงานเนี่ยได้พัฒนาโมเดลขึ้นมาอีกหนึ่งตัวนะครับ ซึ่งเป็นโมเดลที่ต่อยอดจาก Canvas ขึ้นไปนะครับ ซึ่งจะมันจะค่อนข้าง match กับโครงการที่เป็นนวัตกรรมนะครับ ซึ่งเราจะเรียกว่าเป็นตาราง สิบสอง ช่อง คือเป็น ความมันคือการเป็นตะแกรงในการกรองว่าสิ่งที่คุณคิดออกมา สิ่งที่คุณจะทำเนี่ยนะครับ มันสามารถที่ที่จะมีความเป็นนวัตกรรมไหม สามารถที่จะขอทุนได้หรือเปล่า สามารถว่ามันมีโอกาสในการทำตลาดได้หรือเปล่า มันมีผลกระทบต่างๆไหมนะครับ ซึ่งอันเนี้ยมันก็จะแบ่งเป็นมา สิบสอง ช่องนะครับ ก็จะมีเรื่องของการวิเคราะห์ในเรื่องของที่เป็น Product เอ่ย Marketing เอ่ยซึ่งผมจะก็จะแบ่งออกเป็นประมาณหกส่วน ส่วนแรกนะครับก็คือส่วนที่เป็นการวิเคราะห์ถึงตัวหรือการประเมินตัว Product ของพวกคุณเอง ว่า Product ของคุณเนี่ยมันคืออะไร มันมีความเป็นนวัตกรรมแค่ไหนนะครับ อย่างเช่นนะครับ อย่างเช่นว่าในในกล่องแรกเนี่ยกล่องแรกกับกล่องที่สองเนี่ยมันเป็นการบอกว่าไอ้ Product ของคุณเนี่ยมันมีความเรียกเป็น value added ไหม มีการเพิ่มมูลค่าไหม หรือมีการเพิ่มมูลค่าสูงไหมนะครับ ซึ่งในการเขียนการนวัตกรรมเนี่ยเราจะมีตัวหนึ่งครับ คือคำว่าลักษณะความเป็นนวัตกรรม คือนวัตกรรมที่เมื่อเช้าเรียนใช่ไหมว่า type of innovation เป็นยังไง ระดับประเทศ ระดับโลก ระดับองค์กร ซึ่งเนี้ยเราต้องวิเคราะห์ของเราด้วยว่าเฮ้ยตัวของเราเองเนี่ยมันเป็นนวัตกรรมระดับอะไรนะครับ เราไม่ได้ปิดกั้นว่าคุณจะเป็นระดับองค์กรเราไม่ให้ก็ไม่ใช่ เราให้เราเราให้ทุกระดับของการให้ทุนของตัวโครงการนวัตกรรมนะครับ เพราะฉะนั้นอันดับแรกครับ คุณต้องมาดูว่า Product คุณคืออะไรครับนะครับ เป็นเครื่องดื่มไหม หรือเป็น Service ไหม หรือเป็น Product อะไรไหมที่เพิ่มมูลค่าขึ้นมาเท่าไหร่นะครับ ส่วนอันที่สองครับ มันก็จะเกี่ยวเนื่องมากับไอ้ตัวอันที่หนึ่งก็คือว่าไอ้สิ่งที่คุณทำออกมาเนี่ยมันให้คุณค่าอะไรบ้าง มันมันเรียกไงสะท้อนถึงคุณค่าอะไรให้กับผู้บริโภคบ้างนะครับ ก็คือ value proposition ซึ่งอันเนี้ยมันจะคล้ายๆ Canvas ละใช่ไหมครับ แต่อันบนเนี่ยมันจะเป็นพูดเรื่องของความเป็นนวัตกรรม มันมีนวัตกรรมตรงไหน มันมันเป็นระดับประเทศไหมระดับโลกไหม เป็น Service Innovation หรือเปล่า หรือเป็น Inno- หรือเป็นแค่ Product Innovation ระดับ incremental radical disruptive พวกนี้ตอนอันนี้ผมนี่ผมนี่เป็นเป็นศัพท์ที่พวกคุณเรียนเมื่อเช้าแล้วนะครับ น่าจะเข้าใจอยู่นะครับ อันนี้เป็นการวิเคราะห์ คือวิเคราะห์ถึงตัว Product ของคุณนั่นเอง อันหนึ่งอันสองนะครับ ส่วนอันที่สามครับ กล่องที่สามก็กล่องเนี้ยจะเป็นกล่องเรื่องของการวิเคราะห์ด้าน Marketing ครับ การประเมินด้านการตลาดนะครับว่าสินค้าของคุณเนี่ยนะครับมันมีความเป็นไปได้ด้านการตลาดมากน้อยแค่ไหน ซึ่งเราก็มีตัว item ให้อย่างเช่นว่าในตัวอันแรกครับเรื่องของการประเมินเรื่องของการคู่แข่ง แล้วก็สถานการณ์ของตลาดเนี่ยนะครับว่าเอ้ยคุณดูว่าไอ้สิ่งสิ่งที่คุณทำเนี่ยมันมีvolume แค่ไหน มีคนแชร์ไหม มีคู่แข่งมากน้อยแค่ไหน แล้วคุณจะเข้าในตลาดนั้นน่ะคุณจะเป็นผู้นำตลาด หรือจะเป็นแค่ follower หรือจะเป็นคนที่แบบอยู่ๆแล้วเออคนนี้มันใช้ได้นะ ฉันขอตามตูดไป อันนี้เป็นการวิเคราะห์ที่คุณต้องต้องเขียนลงไปหรือ อาจจะเป็นแค่หัวข้อก็ได้ครับแล้วคุณอาจจะนั่งนึกหรือว่าอาจจะแบ่งออกมาเป็นเป็นเป็น section แล้วคุณลองลองเขียนดูก็ได้นะครับส่วนอันที่อันที่อันต่อไปครับในเรื่องของตัว activity ซึ่งอันเนี้ยหมายถึงว่าไอ้สิ่งที่คุณกำลังจะทำหรือสิ่งที่คุณทำมาแล้วเนี่ย process ในการที่จะทำนวัตกรรมของคุณเนี่ยคุณมีอะไรบ้างมองภาพทั้งหมด process ในการทำนวัตกรรมคืออะไรบ้างนะครับส่วนอันต่อไปครับในเรื่องของอันเนี้ยอันนี้จะสำคัญนะครับเพราะว่าเมื่อเช้าที่ผมนั่งฟังอยู่เนี่ยคืออาจารย์ก็จะค่อนข้างเน้นในเรื่องของ พวกคลัสเตอร์เอยเรื่องของทีมทีมเวิร์กเอยใช่ไหมครับซึ่งอันเนี้ยมันจะบ่งบอกถึงว่าคุณเองเนี่ย ที่เป็น เอส เอ็ม อี หรือเป็นที่เป็นที่เป็นสตาร์ทอัพเอยเนี่ยนะครับคุณไม่สามารถทำคนเดียวได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็ต้องไปหา connect หาความเชื่อมโยงกับมหาลัยเอยกับผู้เชี่ยวชาญเอยหรืออยู่ในคลัสเตอร์เอยที่มีการแบ่งแบ่งสรรความรู้เข้าหากันนะครับอย่างเช่นว่าในอันแรกเนี่ยคุณอยู่ในคลัสเตอร์ไหนไหม คุณมีเพื่อนไหมอยู่ในวงเดียวกันหรือเปล่า คุณลองวิเคราะห์ดูนะครับเพราะอะไรอันนี้มันจะสะท้อนถึงว่ามันจะเกิดการเรียกภาษาวิทยาคือการกระฉอกของความรู้เข้าหาซึ่งกันและกันได้ นะครับส่วนในต่อไปครับเรื่อง connectivity เนี่ยหรือความเรียกอะไรนะความเชื่อมโยงเนี่ยนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยจะบอกว่าถ้าสมมติยกตัวอย่างเช่นถ้า Product นั้นเนี่ยเป็น Product ที่เกี่ยวข้องกับทางด้านอาหารนะครับ คุณหนีไม่ได้ครับคืออย.ที่คุณต้องไปเชื่อมโยงกับเขาถูกไหมเพื่อที่จะเอา Product ของคุณเนี่ยสู่ตลาดให้ได้ นี่ตัวอย่างเล่นๆนะครับส่วนสุดท้ายครับ co-creation หรือคนที่มาช่วย คุณร่วมรังสรรค์นวัตกรรมเนี่ยนะครับคือใครโอเคถ้าบอกว่าเฮ้ยฉันเก่งคนเดียวไม่เป็นไรคุณก็บอกว่าฉันอยู่คนเดียว แต่ผมเชื่อว่าณตอนนี้เนี่ยนะครับวิธีการทำนวัตกรรมที่เป็นเขาเรียกว่า Open Innovation เนี่ยมันเป็นสิ่งที่จำเป็นเหมือนที่คุณวิเชียรก็พูด เหมือนเหมือนที่คุณวิเชียรพูดหรืออาจารย์พูดครับว่าเราต้องมีการทำเชื่อมโยงเพื่อที่จะ ย่นระยะเวลาในการทำนวัตกรรมขึ้นมาตรงนี้ครับก็คือเรื่องของการทำ co-creation คือเป็นการ license เทคโนโลยีมาจากมหาวิทยาลัยเอ่ยหรือเป็นการ co-research ต่างๆเอ่ยซึ่งอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ช่วยลัดวงจรการทำนวัตกรรมของคุณได้นะครับส่วนที่ส่วนต่อไปครับก็คือในเรื่องของตลาด ก็คือว่าไอ้ตัวช่องทางการจัดจำหน่ายหรือวิธีการทำ business ของคุณเนี่ย คุณจะทำเป็น business แบบ บี ทู บี หรือเปล่าหรือเป็น บี ทู ซี ไหมนะครับหรือคุณดูว่าตลาดในประเทศของคุณมันคือใครล่ะ ตลาดนอกประเทศของคุณมีไหม นะครับอันนี้คือการวิเคราะห์นะแล้วก็ประเมินตัวคุณเองนะครับ กล่องสุดท้ายครับในเรื่องของการตลาดก็คือในเรื่องของการถ้าใครจบ marketing คือ เอส พี พี เอาง่ายๆ segmentation ใช่ไหมครับ target แล้วก็ positioning ของตัว product ของคุณว่าคุณวิเคราะห์ของมันคืออะไร นะครับกล่องอันนี้ก็คือในกล่องของที่เป็นเรื่อง marketing นะครับกล่องต่อไปครับก็คือในกล่องของที่เป็นเรื่องของการลงทุนแล้วก็ด้านการเงิน เพราะอันนี้สำคัญนะครับถ้าคุณคิดว่าโอเคคุณ วิเคราะห์ด้าน marketing ไปแล้วด้าน product คุณโอ้โหมันเป็นไปได้แต่คุณถ้าลงคุณต้องมาวิเคราะห์ในเรื่องของต่อไปครับคือในเรื่องของ cost ในการทำหรือ finance ว่าคุณทำแล้วมันคุ้มทุนหรือเปล่าไม่ใช่แบบทำมาแล้วโอ้โหมัน product ดีมากเลยแต่คืนทุนประมาณสิบปีอย่างเงี้ยหรือ ไอ อาร์ อาร์ ประมาณแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ เอ็น พี วี ติดลบเงี้ย คุณทำไหมอะทั้งที่ Product คุณโอ้โหแม่งโคตร innovate เลยอะมันก็ทำมันก็เป็นไปไม่ได้ถูกไหมครับ เพราะว่าคุณก็จะอยู่บนหิ้งตลอดไป ไม่สามารถที่จะแบบเอามาลงที่ไปขายอยู่ใน expand ได้นะครับ อันนี้เป็นการวิเคราะห์เรื่องของ finance การลงทุนนะครับ แต่อันต่อไปครับ อันนี้จะเป็นในเรื่องของการวิเคราะห์ในเรื่องของความเป็นไปได้เรื่องของที่ผมอยากอยากจะให้ดูครับ คือเอาสองอันนี้ครับ ด้านเรื่องกฎหมายแล้วก็ทรัพย์สินทางปัญญา คุณต้องวิเคราะห์นะครับ อันนี้สำคัญมากเลยนะครับ โดยเฉพาะอาหารเนี่ยนะครับ กฎหมายอาหารเนี่ยนะครับ ถ้าคุณทำอาหารแล้วคุณไม่ไปลิงไปยุ่งกับเรื่องกฎหมายอาหารเนี่ยนะครับ คุณก็ไม่สามารถที่จะเอาสินค้าที่คุณคิดออกมาได้เนี่ยสู่การตลาดได้ เพราะว่าในอุตสาหกรรมอื่นเหมือนกันครับ มันก็มีมอกใช่ไหมหรือมีกฎหมายอะไรที่คอยเป็น barrier กั้นเอาไว้ ที่ไม่ให้คุณสามารถเอาสินค้ากระโดดที่คุณคิดข้ามไปสู่มือผู้บริโภคได้ แต่ส่วนสุดท้ายครับเรื่องของทรัพย์สินทางปัญญา อันเนี้ยจะบอกเลยว่าสิ่งที่คุณทำขึ้นมามันไปละเมิดสิ่งที่เขาจด ไอ พี ไว้หรือเปล่า ผมอันนี้ก็เป็นเป็นเคสอีกเยอะเลยของทางสำนักงานที่ผู้ประกอบการทำมาแล้วครับ โอเคเขาไม่รู้จริง ๆ แต่เขาไปละเมิดกับทรัพย์สินปัญญาที่เขาเคยจดแล้ว สุดท้ายแล้วก็โดนฟ้องกันไป แต่แต่ทางสนชเขาจะจะเข้าไปยุ่งไหมก็คงไม่ได้เข้าไปยุ่งตรงนั้น แต่เป็นสิ่งที่คุณจะต้องไปดูว่าคุณทำแล้วไปละเมิด ไอ พี ไหมละเมิดลิขสิทธิ์หรือเปล่า ละเมิดทรัพย์สินทางปัญญาหรือเปล่า ละเมิดเรื่องของ patent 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 ต่างๆ นานาหรือเปล่านะครับ ส่วนต่อไปครับก็คือในเรื่องของดูว่า output outcome ต่างๆนะครับ อันสุดท้ายครับที่ผมอยากจะให้ดูคือว่าคุณต้องประเมินตัวเองด้วย ประเมินองค์กรของตัวเอง ว่าองค์กรของคุณมีความพร้อมไหมในการทำนวัตกรรมสำคัญนะครับ ถ้าคุณประเมินทุกอย่างแล้ว แต่คุณไม่ได้กลับประเมินตัวเอง หรือองค์กรตัวเองเนี่ย โอกาสในการ failure หรือโอกาสในการล้มเหลวของนวัตกรรมเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์โดยเฉพาะครับ คุณจะต้องมาดูเรื่องของตัว staff กับตัว skill ของตัว staff เพราะคุณไม่สามารถทำคนเดียวได้ในเรื่องของการทำสินค้านวัตกรรม staff ของคุณเนี่ย อาร์ แอนด์ ดี เอ่ย Marketing เอ่ย Production เอ่ยหรือสิ่งหรือคนที่อยู่ในวงอยู่ที่แวดล้อมคุณเนี่ยมีความพร้อมไหมที่จะก้าวเดินไปกับคุณ พร้อมที่จะทำสินค้านวัตกรรมหรือเปล่าไอ้ความพร้อมมันก็จะมาเกี่ยวข้องกับคำว่า skill ครับใช่ไหมผู้ประกอบการของพนักงานของคุณมี skill ไหมในที่มีความคิดเรื่องของสินค้านวัตกรรมหรือเปล่า ซึ่งตรงนี้ทางสนชก็มีคอร์สให้นี่ผมขายของให้นะครับ มีคอร์สให้ในเรื่องของว่าจะไปช่วยเสริมสร้าง skill เสริมสร้าง experience ให้กับทางด้านพนักงานหรือว่าเพื่อนร่วมงานของคุณที่อยู่ในองค์กรนั้นๆนะครับแล้วสุดแล้วก็อีกอันหนึ่งครับเรื่องของการทำ strategy ถ้าคุณเป็นเบอร์หนึ่งของตัวองค์กรเนี่ยคุณจะต้องวาง strategy อะไรเพื่อให้คุณสามารถทำนวัตกรรมได้อย่างเรียกเป็น เป็นอันดับหนึ่งไหม หรือเป็นแบบเป็น fast follower หรือเปล่า นะครับ ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี้ยนะครับ อันนี้ผมพูดอย่างรวดเร็วนะครับ มันก็จะช่วยว่าคุณวิเคราะห์ตัวเองกับตัวโครงการของคุณว่ามันสามารถทำเป็นนวัตกรรมได้หรือเปล่า แล้วสามารถที่จะขอทุนกับสนชได้หรือเปล่า เพราะว่า อันหนึ่งค่าที่อันหนึ่งของการขอทุนกับสนชคือตารางอันนี้ คุณต้องวิเคราะห์ขึ้นมานะครับ แล้วน้องประสานงานทุกคนเนี่ยก็ต้องช่วยกันวิเคราะห์ แล้วก็เขียนลงไปในแผ่นนี้ อันนี้เป็นตัวอย่างจริงๆนะครับของที่สำนักงานให้การให้ทุนไป นะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างที่อันนี้ไม่อาจจะไม่ตัวอย่างจริงๆอันนี้เป็นตัวอย่างคือผมลองทำเล่นๆน่ะก็คือลองทำเครื่องดื่มผสมคอลลาเจน นะมันเป็นนวัตกรรมหรือเปล่าใช่ไหมหรือเพราะว่าถ้าผมตอนนี้ผมจะทำสินค้าที่เป็นขอทุนเรื่อง เครื่องดื่มผสมคอลลาเจนจากปลาทะเลน้ำลึกมากเนี่ย ลึกมากเลย มันเป็นนวัตกรรมหรือเปล่าผมก็ลองวิเคราะห์ดูช่องแรกของผมเนี่ยนะครับ สินค้าของผมเป็นคอลลาเจนเนาะคอลลาเจนของผมมันธรรมดาหรือเปล่าเฮ้ยผมไม่ธรรมดานะเว้ย ผมจากปลาน้ำผมจากเกล็ดปลาทะเลน้ำลึกมากด้วย แล้วสกัดจากเอนไซม์เฉพาะพิเศษเลย แล้วคอลลาเจนนั้นเนี่ยดีกว่า abalone คอลลาเจนของกิฟฟารีนอีกอ่านั่นแหละครับก็คือพวกนี้คือการวิเคราะห์นะว่าตัวเรามันเด่นแค่ไหนมี value ขึ้นขึ้นเป็นยังไง นี่คือการวิเคราะห์ตัวตัวเรานะครับ product เราด้วยเห็นไหมว่ามีการใส่เอนซงเอนไซม์เข้าไปโหมีนู่นนี่แล้วไอ้ตัวเนี้ยมันสะท้อนให้ไอ้คุณค่าอะไรกับผู้บริโภคล่ะ แน่นอนครับมันเรื่องช่วยเรื่องของอะไรนะผิวพรรณบิวต้ง beauty อ่า สุดอันต่อไปตลาดเฮ้ยตลาดมันมีหรือเปล่าคุณก็ลองมาวิเคราะห์ตามตามหัวข้อต่างๆอันนี้ว่าเออมีคู่แข่งมากน้อยแค่ไหนบอกโหคู่แข่งแม่งเยอะมากตอนนี้ เป็นสิบบริษัทเลยแต่ volume ตลาดมันเป็นพันล้านหมื่นล้านเราขอแทรกสักจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ได้ไหม ร้อยล้านแม่งก็รวยแล้วอะไรเงี้ยหรือสิบล้านคุณก็ถูกหวยสองรอบเหมือนก็ถูกหวยสองสามรอบแล้วอะไรเงี้ยใช่ไหมครับนี่การวิเคราะห์ของตัวอันนี้อันต่อไปคือในเรื่องของการทำว่าเออเรามีเราเรามี คนช่วยไหมอ่าจะบอกว่าไอ้ตัวงานวิจัยนี้หรือนวัตกรรมนี้เนี่ยเราไปเราไม่ได้คิดเองนะเราไปรับการถ่ายทอดมาจากมหาวิทยาลัย A B C ต่างๆนะครับก็เนี่ยวิเคราะห์ไปเรื่อยครับดูว่าเออเรื่องเรื่อง marketing เป็นยังไงเห็นไหมครับถ้าเป็นอย่างเนี้ยผมเราวิเคราะห์เลยได้มี เอ็น พี วี ประมาณสักสิบเจ็ดล้าน ไอ อาร์ มัน เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ Payback ประมาณสองปีสมมุติผมก็ใส่เลขดูไปเออมันน่าน่าน่าจะพอมีโอกาสในการทำสินค้าตัวนี้นะเพราะว่ามัน Payback นิดเดียว ไอ อาร์ ก็ค่อนข้างสูงอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็สุดท้ายแล้วก็ผมลองวิเคราะห์ว่าสมมติผมผมผมเป็นบริษัทเนี่ย strategy ของผมเนี่ยบอกว่าเออผมต้องการทำสินค้านวัตกรรมนะแล้วก็ skill ต่างๆของบริษัทผมก็เป็นสินค้าต่างๆนานาอันนี้คือการวิเคราะห์ถึงตัวโครงการที่จะมาขอทุนแล้วก็วิเคราะห์โครงการ ในที่คุณอยากจะทำจริง ๆ ด้วยนะครับ ก็นี่เป็นตัวอย่างนะครับ ก็โอเค ของผมก็มีประมาณแค่นี้ นี่เป็นแค่น้ำจิ้มเอาไว้นะครับ วันที่ หนึ่ง เดือนหน้านะครับ จะเป็นเรื่องของอาหารแล้วก็ผลิตภัณฑ์ธรรมชาติ แล้วก็การเกษตรนะครับ ก็ลองดูครับ ก็อันนี้จะเป็น แล้ววันที่หนึ่งของเดือนถัดไปก็จะเป็นอีกธีมหนึ่งธีมหนึ่งมันก็จะช่วยให้ลง ลงการเขียนสินค้า หรือการเขียนโครงการได้เร็วขึ้น